สวัสดีครับผมพบกันในช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้พูดเกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ผมแลกมา2ชิ้นนะผมก็ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่2ส่วนวิธีการแลก จะเป็นยังไงนั้นกลับไปดูคลิป แรกแล้วกันนะที่เป็นตัวแก้วน้ำนะผมเพราะผมได้ทำการสอนวิธีการ แลก ในเรื่องของการแลกตัวแต้มนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็เป็นคิวของเสื้อยืดที่ผม แลกมา อีก อย่างหนึ่งครับผมไปดูกันเลยครับผมปะว่าจะเป็นเสื้อแบบไหนมาดูกันครับ นี่ครับผมนี่ก็ เป็นเสื้อครับผมของ Warwick นะครับผมก็ ตัวนี้นะครับไซส์ที่ผมได้มานะครับมันจะไม่มีเลือกไซส์ครับมันก็คือเป็นแบบ free size ผมก็ จะเป็นไซส์ 3L นะครับผมเพราะ ไซส์ M เขาเขียนว่าไซส์ M นะครับซึ่งเป็น ผมหาไซส์อื่นไม่ได้ครับมันมีให้เลือกแค่ไซส์เดียวครับเดี๋ยวเรามาแกะ ดูตัวลายกันดีกว่านะครับว่าจะสวยหรือเปล่า นี่ครับ นี่ ดูครับผมลวดลาย ของเสื้อก็จะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรครับเนี่ยเป็น Hello Fun Welcome to Boom Family นี่ก็ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเสื้อตัวนี้ครับมันทำมา เนื่องในโอกาสอะไรครับเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นงานอะไรนี่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็บอกผมทีแล้วกันนี่ก็จะเป็นลวดลายผมก็ถือได้ว่า ลายสวยเหมือนกันนะครับ นี่ดูลวดลายก่อนนะ เนื้อผ้าเป็นผ้ากีฬานะครับผมที่แบบ นี่ครับผมเห็นไหมครับ เป็นผ้าแบบผ้ากีฬานะครับแล้วก็ลวดลายนะครับ เป็นการ มันจะเรียกว่าสกรีนมันก็ไม่เชิงครับผมมันเหมือนแบบ เป็นสกรีนครับแต่เป็นสกรีนแบบให้สีมันติดกับ เนื้อผ้าเลยนะครับ ก็ ขนาดไซส์ก็ 3L จริงๆครับซึ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมคิดว่า น่าจะคน ตัวแบบโตๆน่าจะใส่ได้ครับผม นี่ก็ จะเป็น รายละเอียด บอกไว้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ 3L ชาย M ไม่น่าจะเป็นไซส์ M แล้วครับ ก็นี่ครับเนี่ยเป็นเนี่ยสวมใส่สบายผมแล้วก็ คำแนะนำนะผมซักอุณหภูมิไม่เกิน30ปุ๊บปุ๊บกรุณาถนอมผ้า นี่ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผม ของเนื้อผ้านะครับเป็น โพลี 100% นะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี นี่ครับ เป็นลายแบบ นี่ครับเหมือน เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์ครับผมก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เสื้อเนี่ยมาจากเป็นงานกิจกรรมหรือว่าเป็นงานอะไรครับผมเพราะว่าผมเห็นในเมเจอร์มันมีให้แลกก็เลย แลกมาครับ นี่ครับพอเป็นลวดลายที่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เสื้อยืดเป็นเสื้อกีฬานะครับผม ลวดลายก็ถือว่าสวยงามครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับเป็นการแบบเปิดให้ดูนะว่า ตัวเนื้อผ้างานจริงครับผมเป็นแบบไหนครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอะไรมากมายแล้วผมก็ไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ